ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Eternal Fantasia ครับ ก็เกมนี้มาในสไตล์ IDLE นะครับ แต่ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้มันไม่ได้จะทำมาเป็นแนว IDLE หรอก มันก็เป็นแนวแบบ RPG ธรรมดานี่แหละ แต่เขาไปเพิ่ม IDLE ทีหลังนะครับ กราฟิกก็ตามที่เห็นเลยมาในสไตล์แบบ Pixel Base นะครับ ก็มีออโต้ auto มีคูณสองมาให้การเล่นก็จะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะฮะมันจะมีไฮไลท์อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเรามีตัวละครหลักของเราเองด้วยนะครับไม่ได้แค่มีทหารอย่างเดียวงั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลย นี่คือหน้าจอหลักของเกมนี้นะครับ มันก็จะเป็น dungeon แบบนี้แหละ ค่อยๆตะลุยไปเก็บดาวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมัน idle ยังไง ด้านล่างเห็นไหมครับ เออ มันสามารถมาเก็บได้ครับ มันจะตันที่ สิบสอง ชั่วโมง ก็จะได้ทรัพยากรต่างๆ มากมาย ทั้งการอัปเกรดไอเทมต่างๆนะครับ ก็กดรับตรงนี้ได้เลยครับ แค่นี้แหละจบ แน่นอนว่าถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะได้รับทรัพยากรที่มากขึ้นเราก็ต้องตะลุยไปตาม dungeon นั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาเราจะลุย dungeon เนี่ยให้กดด้านขวาล่างนะครับ กด start ตรงนี้ แล้วมันก็จะมีให้เราจัดตัวละครครับ ซึ่งตัวละครแรกสุดของเราเนี่ยตัวนี้นะ มันจะเป็นเอ่อเหมือนกับฮีโร่หลักของเกมนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถจัดเพิ่มมาได้อีก สาม ตัว มันก็จะมีอาชีพแตกต่างกันไป เช่นสายแท้ง ดี พี เอส อ่าเป็นนักธนูนักเวท แล้วก็จะมีระบบธาตุด้วย มีไฟ มีพืช มีดิน มีมืดอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ ก็จัดที่ดีที่สุดให้กันละกัน แต่ผมจะบอกว่าหลังจากที่เล่นมาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ย ไอ้สามตัวนี้แหละที่มันให้มาตั้งแต่แรกอะที่มันให้มาตั้งแต่แรก สาม ตัวนี้นี่แหละครับ work สุดแล้วเพราะว่ามันจะมีไอเทมมาให้เราเพิ่มดาวด้วยนะ ก็เอา สาม ตัวนี้แล้วกันนะลุย ทีนี้การต่อสู้ก็ตามที่ได้เกริ่นไปแล้วครับ มัน auto ครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก แต่เราจะปิด auto แล้วค่อยกด skill เองก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ คือตัวละครนะมันสู้เอง แล้วมันก็จะมีไอช่องช่องช่องแบบนี้มา เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเราเนี่ยจะใช้ skill ได้เมื่อไหร่ และเมื่อใช้เสร็จปั๊บเนี่ยตัวละครเราจะถูกขยับไปตามตัวเลขไง อย่างเช่นบาง skill มันแบบ cooldown นานนะแปดช่องอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บมันก็จะไปไกลๆหน่อยเห็นไหมครับ กว่าจะใช้ skill ได้อีกรอบหนึ่ง เพราะนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก พัฒนาตัวละครให้เก่งๆก็เพียงพอแล้ว สำหรับด่านไหนที่เราเคยผ่านไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม Start เนี่ย แล้วมันจะมีคำว่า Stage Clear ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ไอ้ตัวนี้คืออะไร คือการผ่านด่านแบบอัตโนมัตินั่นเองครับ ก็คือแล้วแต่เราอ่ะ เราจะลงกี่รอบอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ลองกดดูปุ๊บ มันก็จะผ่านเลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราได้รับ อี เอ็กซ์ พี มาอย่างรวดเร็ว เพราะว่าพลังงานช่วงแรกที่เรามาเล่นเนี่ยมันได้เยอะนะ ค่อนข้างเยอะเลย สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าจริงๆท่านผู้ชมควรทำตาม quest ตรงนี้เป็นหลักนะ อย่างเช่นสมมติว่ามันให้ไปอัปเกรดตัวละครเงี้ย แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไปอัปเกรดมาก่อนอะไรเงี้ย บางทีทรัพยากรเราใช้ไปแล้วหมดไปแล้วอะไรเงี้ย มันต้องต้องมานั่งรออีก เพราะฉะนั้นก็คือให้ดำเนินตาม quest ตรงนี้เป็นหลักนะ จะดีที่สุดนะครับ ส่วนการต่อสู้อื่นนะครับจะอยู่ตรงกลางหน้าจอเลยครับ dungeon ครับมีเยอะมากครับก็แต่ว่าการต่อสู้มันก็คือคือกันอ่ะมันจะไม่ได้แตกต่างอะไรกันเท่าไหร่นะครับยกเว้นบาง dungeon อาจจะแบบว่ามีให้เลือก buff เหมือนสไตล์ roguelite หน่อยอะไรเงี้ยก็คือเอามาไว้ใช้ในการหาพวกวัตถุดิบต่างๆในเกมนั่นเองครับ arena ก็มีหอคอยก็มีอะไรเงี้ยเพราะนั้นอันนี้แนะนำว่าให้ลงทุกวันเท่าที่มันมีให้ลงนะเพราะว่าจะได้รับทรัพยากรจำนวนมาก แต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันไม่มีคำสั่งแบบ sweep หรือว่าผ่านด่านอัตโนมัติอะท่านผู้ชมจะต้องลงเองตลอดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับของฟรีเปิดกระปองกันดีกว่านะครับ ด้านขวาบนเลย mailbox อะไรพวกนี้ครับอีเวนต์นะฮะ แล้วก็พวก season pass ไอเกมนี้มันก็มีเหมือนกันนะ เป็น season pass แบบว่าดูโฆษณาก็มีนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือมันจะได้จากการผ่านด่านผ่านด่านปุ๊บได้เลยนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายมันจะมีตัวของ season pass ที่เราสามารถซื้อได้นะครับ แต่อันนี้จะต้องไปทำภารกิจนะ ซึ่งมันก็เป็นภารกิจประจำวันประจำสัปดาห์นั่นแหละนะ ก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมารับรางวัลเพิ่มเติมได้ที่ตรงนี้เลย อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวของ Achievement นะครับ อันนี้ก็คือเป็นพวกภารกิจนั่นแหละ ทำปุ๊บก็จะได้รับรางวัลนะครับ แต่ส่วนใหญ่รางวัลที่ได้จะเป็นพลังงานซะส่วนใหญ่นะครับ เราจะต้องแบบว่าทำให้ครบตามที่เขาบอกก่อน แล้วก็ไอ้ด้านบนมันจะเด้งขึ้นมาค่อยกดรับอะไรเงี้ย ก็จะเป็นของตีบงตีบวกเงิน cash อะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในความเป็นจริงในร้านค้ามันจะมีของแจกด้วยนะ มีแจกทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนอะไรเงี้ย ลองเข้าไปเช็คดูมันขึ้นจุดแดงๆเครื่องหมายตกใจแดงๆนะเข้าไปเช็คได้เลยนะครับ ส่วนกระป๋องเนี่ยจะอยู่ด้านล่าง Gate of Melody ครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีแค่ สอง ตู้เท่านั้นก็คือเป็นตู้ที่เรียกตัวละครกับตู้ที่เรียกอุปกรณ์นั่นเองครับ ตัวเรียกอุปกรณ์เนี่ยมันจะเป็นตัวของตัวละครหลักของเรานะครับ งั้นเดี๋ยวผมเอา member ก่อนกันละกันนะฮะ ตอนนี้มีตั๋วไม่พอขาดไปใบเดียวเองไม่เป็นไร งั้นก็เปิดเลยในการพันสองครับ ดูเป็นไง โอ้ คนดีดพิณน่ารักมากครับ อืม อ่า แล้วก็อย่าสับสนนะครับ มันขึ้นอย่างนี้หมายความว่าไง อันนี้คือตัวละครที่เราได้นะครับ อันนี้คือมันเป็นเศษที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครหลัก โอเคป่ะ ไม่ต้องสับสนกับด้านล่างนะ อุ้ย สองดาวครับผม น้องซาคิ อันนี้ handle handle นี่รูน่าครับ ก็ถ้าเกิดเป็นพวกดาวเดียวมันจะไม่มีหน้าตานะ เป็นพวกแบบริ้วล้ออะไรเงี้ย นี่สองดาวขึ้นไปก็ดูดีนะ ดูดี อุ้ยสามดาวเป็นครั้งแรกเลยที่ได้สามดาว เป็น support ด้วยสาย heal เอ้ยน่าเอาไปเล่นมากครับ แต่ ดี พี เอส ผมจะหายไง เออ ดูดีดูดีดูดีอ่ะ ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ โอ้เสียดายจังแล้ว Equipment เท่าไหร่ โอ้ เพชรไม่พอ คือถามว่ามันแจกยังไง มันก็เยอะแหละ เพราะว่าผมเปิดไปก่อนอันนี้แล้ว ยี่สิบ รอบนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปอัปเกรดตัวละครกันด้านซ้ายเลยตรงนี้เห็นไหมครับ Party Member นะฮะ อัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีการเพิ่มดาว Link Up นะครับ ก็จะสังเกตว่าน้องคนนี้เนี่ยสามดาวและเดิมทีมันดาวเดียวนั่นแหละ แต่ว่าเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ เขาแจกเศษมานะครับ ก็อัปเกรดได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ แต่ว่าจะไม่เหมือนตัวที่เราได้รับมาก่อนอันนี้นะ ตัวนี้คือมันเป็นสามดาวเลย แล้วเป็นกรอบสีทองด้วยเป็นไง บ่งบอกเลยว่าเป็นสามดาวแท้ครับ ก็คือเริ่มที่สามดาวนั่นเอง แล้วมันทำอะไรได้อีกบ้างด้านขวานี่ Level Up นะครับ ก็ใช้น้ำยาได้เลย แค่นี้จบไม่มีอะไรนะฮะ ส่วนตัน ส่วนนั้นต่อไป enrich นะครับ นี่คือการตีบวกอุปกรณ์นั่นเองครับ มันจะตีบวกได้จนถึงขั้นสิบนะครับ เมื่อถึงขั้นสิบแล้วเนี่ยมันจะมีการเลื่อนระดับนะครับ อย่างเช่นน้องตัวแรกของผมเนี่ยเห็นไหมมันเลื่อนระดับกลายเป็นแรงสองสีเขียว ก็ตีบวกขึ้นมาอีกสิบอะไรเงี้ย แล้วก็คราวนี้มันจะไม่ได้ตันที่เลเวลสิบแล้ว มันจะตันที่เลเวลยี่สิบ แล้วก็ขึ้น rank สามได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ไอเทมอันนี้หาง่ายเหมือนกันในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าอย่าไปอัปเกรดมั่วซั่วนะ รอ quest มันบอกให้อัปเกรดก่อนแล้วค่อยอัปเกรดนะครับ ส่วน potential ก็คือไอตัวระบบเพิ่มดาวนั่นแหละ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ นอกจากนี้ตัวละครบางตัวเนี่ยมันจะมี costume ด้วยนะ ก็มันจะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครด้วยนะครับ การอัปเกรดส่วนต่อไปนะครับจะเป็นตัวละครหลักหรือฮีโร่ของเรานะครับ ก็ดูด้านขวาจะเห็นว่าไอตัวที่เราได้เศษมาจากการเปิดกระป๋องจำได้ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เราก็เอามาทำการเพิ่มดาวให้กับตัวละครหลักได้ ส่วน skill กับตัว link skill เนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับอาวุธที่เราถือนะไปดูที่ Equipment ก็ได้ครับ คือจะเห็นว่าเรามีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราใส่ต้องใส่ให้มันสัมพันธ์กันนะ อย่างเช่นผมใส่ปืนใช่ป่ะ ผมก็ต้องใส่ตัวของ armor หรือว่าเกราะที่เป็นอาชีพเดียวกันด้วยคือปืนเหมือนกัน มันไม่สามารถไปใส่ของนักเวทได้เข้าใจไหม แล้วอาวุธของตัวละครหลักเนี่ยก็มีหลากหลายเลย มีทั้งปืน มีทั้งดาบ มีทั้งหอกอะไรอย่างเงี้ย ธนูก็มี ก็คือแล้วแต่เราจะเล่นน่ะ นักวงนักเวทคาทงคาถาเล่นได้หมดนะครับ เล่นได้หมดเลย แต่ว่าอย่าลืมใส่อุปกรณ์ให้มันสัมพันธ์กัน ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ครับ ส่วนนั้นต่อไป Equipment นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์นะ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ของตัวละครหลักนะ สามารถที่จะตีบวกได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะใช้วัตถุดิบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีการแบบว่าตีบวกแบบ เอ่อ ไม่ใช่เลเวลอ่ะ เป็นการตีบวกจริงๆอ่ะ อย่างเช่น ผมจะตีบวกธนูก็แล้วกัน ผมเลือกธนูมาแล้วกด Refine Quality นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกอีก เห็นไหม แบบนี้ครับ มันก็จะมีการบอกว่าเมื่อเราตีบวกไปแล้วเนี่ย status จะเพิ่มเท่าไหร่ อ่ะ ดูดูดูหอกก็ได้ หอกบวกสองแล้วเห็นไหมครับ ต้องใช้ rank เดียวกันนะ มันใช้ข้าม rank ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ที่มันระดับสูงหน่อยสีน้ำเงินขึ้นไปครับ มันจะมีตัวของการตีบวก option ด้วยนะ Refine Option นะครับ เห็นไหมตีบวกได้ครับ แต่ว่าอันนี้ต้องใช้หนังสือเอ่อตัวของคัมภีร์นะครับ แล้วก็ใช้เงิน cash ด้วย อันนี้ก็เก็บตังค์ไว้ทำอย่างอื่นก่อนกันละกัน ถ้ายังมีเงิน cash ไม่มากพอ ส่วน Ascent นี่คือการเลื่อนขั้นของอุปกรณ์นั่นเองครับ โดยเราต้องตีบวกเลเวลให้มันตันก่อนนะ อันนี้ถึงจะเลื่อนได้นะครับ ต่อไปเป็นการ craft ครับผม ก็เวลาเราไปฟาร์มฟาร์มมาเนี่ย มันจะได้พวกทรัพยากรมาจำได้ไหมเออ นั่นแหละสามารถมา craft ได้นะครับ แล้วมันก็จะสุ่มออกมาว่าเราจะได้อะไรนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเป็นการย่อยของนะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้เลยก็ได้นะ ว่าเราจะย่อยอะไรเห็นไหมครับ กดตัวนี้ได้เลยง่ายๆนะครับ แล้วกดย่อยครับ มันก็จะได้รับทรัพยากรกลับคืนมาด้วยนะ ไอ้พวกของตีบวกเห็นไหม แล้วก็ได้ตังค์ด้วยก็ตามที่เห็นเลย สำหรับระบบเกมหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ที่เหลืออาจจะไม่ได้พูดเช่นร้านค้าอะไรเงี้ย ก็ลองเข้าไปดูไปช้อปปิ้งกันเอาเองก็แล้วกันครับ ระบบเพื่อนระบบ clan อะไรก็ยังไม่เห็นมีในตอนนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดู setting เลยกันละกันเนาะ ซึ่ง setting เนี่ยมันจะมีแค่การปรับภาษา การ login ไม่มีเรื่องของเอ่อตัวกราฟงกราฟิกแต่อย่างใด เพราะว่ามันเป็นสไตล์ Pixel เนาะ มันเลยไม่ได้ใช้กราฟิกสูงนะครับ ส่วนใครมี item code แบ่งปันกันบ้างนะครับ กรอกได้ที่ตรงนี้เลย enter coupon นะฮะ ก็เป็นว่าสำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกัน ใครที่ชอบแนวแบบ Pixel นะครับ แล้วก็มีระบบ IDLE ด้วยก็ลองเล่นดูได้นะครับ